สวัสดีค่ะ Bus&Home Property นะคะ เจอบัสทุกทีต้องเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะคะ ทั้งบ้านที่ดินบ้านเช่านะคะ ของจังหวัดขอนแก่นนะคะ ที่ดินที่เราจะมารีวิววันนี้ก็จะเป็นที่ เขาบอกก่อนว่าเป็นที่ดินเนื้อที่ทั้งหมด 21 ไร่ 3 งาน 80 ตารางวานะคะ ถามว่าจุดเด่นมีอะไรบ้างบอกไว้เลยจากที่ซูมกล้องมาเมื่อกี้เนาะเดี๋ยวตากล้องซูมกล้องนิดนึงค่ะ พื้นที่ตรงที่บัสยืนอยู่จะเป็นของโครงการ ราชพฤกษ์กรีนวิวนะคะ มีก่อสร้างไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีทำโครงการใหม่ น่าจะเป็นเจ้าของคนเดียวกันนะคะ ที่กำลังถมที่แล้วก็วางระบบสาธารณูปโภคอยู่ ส่วนที่ของเราที่จะขายเนาะ ก็จะเป็นแปลงติดกับของท่านเลย ก็จะเป็นแปลงที่ติดกับของโครงการเลยนะคะ ของเราจะเป็นเนื้อที่ที่ยังไม่ได้ถมที่เพิ่มนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันว่ามีจุดเด่นอะไรบ้าง ที่ของเราจะอยู่แปลงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีต้นไม้แล้วก็มีบ้านนะคะ บ้านที่กำลังปลูกแต่ว่ายังสร้างไม่เสร็จเราสามารถต่อเติมได้เลยนะคะ ส่วนนี้ที่ถมที่แล้วจะอยู่ประมาณ 5 ไร่กว่านะคะ แล้วก็ยาวไปเลยนะคะ ยาวไปถึงคู่ขนานกับเส้นที่เขากำลังถมที่อยู่ค่ะ สิ้นสุดจนถึงต้นไม้ใหญ่ๆเลยค่ะ ตรงที่รถกำลังถมที่อยู่นะคะ ของเราก็จะยาวประมาณนั้น ถามว่าที่ดินตรงนี้มันทำอะไรได้บ้างหนึ่งเราสามารถทำแปลงเกษตรได้นะคะ เพราะว่ามีน้ำเป็นน้ำที่เจาะจากบาดาล แต่มีไฟเข้านะคะ ถนนเข้าถึงได้เรียบร้อยเลยค่ะ หรือ นักลงทุนที่จะสนใจทำบ้านจัดสรรได้ เหมือนโครงการนี้เขาทำแล้วก็ทำได้เหมือนกันนะคะ แค่ถมที่ขึ้นมานิดเดียวก็ถึงละ เดี๋ยวเราไปดูแต่ละสวนมีอะไรบ้าง เดี๋ยวใบพาไปตรงสวนที่เป็นสวนนะคะ บ้านสวน มีสระหนึ่งลูก แล้วก็ที่จะปลูกต้นไม้ไว้เยอะเลย เดี๋ยวเราจะใช้ประตูวิเศษเข้าไปก่อนนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นทางลัดค่ะ เนี่ยค่ะ ที่จริงมันมีถนนอยู่ฝั่งโน้นนะคะ อันนี้เป็นประตูวิเศษ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ ตามมา โอ้จะไปได้ไหมเนี่ย อ้วนอยู่โอ้ ไปตามเข้ามาเลยค่ะ นี่ค่ะประตูวิเศษที่เราเข้ามาเรียบร้อยนะคะที่ตรงนี้จะเป็นที่ของเราเหมือนที่บัสแจ้งเมื่อกี้ตัวนี้ ถมเรียบร้อยแล้วนะคะพื้นที่เท่ากันกับฝั่งโน้นเลย ฝั่งโน้น ถมเท่ากันเลยค่ะ ไม่ต้องถมเพิ่มถ้าถมเพิ่มก็อีกนิดเดียวก็ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัว บ้าน แล้วก็ที่นา โอเค เนี่ยค่ะ ส่วนแรกเนาะที่เราคุยกันเมื่อกี้ที่มีสระ แล้วก็มีบ้านตรงนี้ค่ะ สระเป็นบ่อปลานะคะปลาเยอะมาก เดี๋ยวมาซูมดูปลากันก่อนนิดนึง ใครจะทำบ้านสวนไม่ต้องทำอะไรมากเลยเพราะที่นี่มีทุกอย่างมีต้นมะพร้าว มีต้นมะม่วงมีบ้านไว้แล้วนะคะเหลือแค่เราจะต่อเติมให้เสร็จนะคะแล้วก็มีต้นไม้ใหญ่มีต้นมะดู่ต้นมะค่า ที่เก็บรักษาไว้นะคะแล้วก็มีต้นสะเดา แล้วก็มีสระตัวนี้ทำเป็นน้ำดูดขึ้นไปใช้ได้เลยนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะความอุดมสมบูรณ์มีปลา จริงๆแปลงนี้เราจะทำเป็นโฮมสเตย์ได้นะคะหรือว่าทำเป็นร้านกาแฟได้สบายเลย ต่อไปก็จะเป็นส่วนที่2ส่วนที่3นะคะเดี๋ยวไปเลยไป ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วน ที่2นะคะกับที่3รูปโฉนดมันจะมีทั้งหมด3โฉนดนะคะแต่เป็นเจ้าของคนเดียวกันส่วนที่2เนี่ยที่มันจะอยู่ประมาณ9ไร่จะอยู่ฝั่งนี้ยาวนะคะ เห็นถนนตรงนี้ไหมคะที่บ้านยืนอยู่เนี่ยค่ะ ยาวจะสุดต้นตาลแล้วก็ต้นไม้ตรงพุ่มหญ้าตรงนั้นไอ้ตรงต้นไม้ใหญ่ๆตรงนั้นนะคะ ตัวนี้จะเป็นทางยาวเข้าไปเลยค่ะ เป็นส่วนที่2ทั้งหมดเนื้อที่9ไร่ แล้วก็ถนนตัวนี้ถมขึ้นมาแล้วน่าจะอยู่ประมาณ 4-5 เมตรนะคะส่วนตรงนี้ จะเป็นส่วนที่3นะคะเนื้อที่ก็อยู่ประมาณ7ไร่กว่านะคะ ก็ยาวประกบกันเป็นคู่ขนานกันไปค่ะส่วนแปลงที่2ก็จะติดที่ของที่เขากำลังก่อสร้างที่กำลังถมที่อยู่นะคะ เนี่ยค่ะ รถกำลังถมเห็นรถขนไหมคะ ถมยาวสุดเท่ากับแปลงของเราเลย ซึ่งถ้าแปลงนี้นะคะ ถ้าเราถมเหมือนเขาอะเนื้อที่จะกว้างมากแล้วก็จะสวยมากเลยค่ะเพราะที่ ได้สัดส่วนทั้งหน้ากว้างแล้วก็ความยาวแล้วก็มีถนนตัดผ่านมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะเดี๋ยวมาแจ้งข้อมูลนิดนึง ที่ตรงนี้อยู่ขึ้นกับตำบลบ้านเป็ดนะคะห่างจากถนนเลี่ยงเมืองน่าจะไม่น่าจะถึงกิโลครึ่งเนาะพี่ต่อมเนาะ ก็เดินทางเข้าออกสะดวกนะคะเหมาะกับอนาคตที่ กำลังพัฒนานะคะเพราะว่าต่อไปอ่ะขอนแก่นปริมาณคนอ่ะเยอะขึ้นทุกคนส่วนใหญ่ก็อยากมีบ้านกันเนาะแล้วตัวเนี้ยมันก็อยู่ใกล้บ้านจัดสรรด้วยถ้าเราจะทำลงทุนอะไรแล้วตรงนี้ก็น่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับให้ลูกค้าพิจารณาใครสนใจนะคะที่จะมาดูที่นะคะ โทรมาได้ที่เบอร์ 094-638-9575 นะคะและอีกเบอร์หนึ่งนะคะ 093-329-8768 หรือติดตามไปที่เพจของ Bus at Home Property นะคะ หรือแจ้งราคานะคะ จะบอกว่า ต่อไร่อยู่ที่ 1,450,000 นะคะค่าโอนคนละครึ่งค่ะหรือเหมานะคะอยู่ที่31 ล้านเป็นราคาเปิดนะคะสนใจต่อรองราคาได้ค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะสวัสดีค่ะ